ก็สวัสดีท่านผู้ฟังกันอีกครั้งนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการทันโลกวิทยาศาสตร์ ออกอากาศทางสถานีวิทยุจุฬา หนึ่งร้อยเอ็ดจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ ทุกวันเสาร์เวลาประมาณ สิบนาฬิกาถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ วันนี้ผมชวทัศน์ธนูสิงห์นะครับ เป็นผู้ดำเนินรายการนะครับ เอ่อ วันนี้ก็ เอ่อ จริงๆคือต้องบอกว่าเป็นข่าวเรื่องน่ายินดีอีกแล้วนะครับ ครั้ง สัปดาห์ที่แล้วก็เป็น เอ่อ นิสิตจากหลักสูตร เอ่อ เทคโนโลยีชีวภาพนะครับ วันนี้เรามามีนิสิตมา เอ่อ อยู่ในห้องส่งของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็นะครับ ก็วันนี้มีเรื่องยินดีว่านิสิตของคณะวิทยาศาสตร์นะครับ เอ่อ นายพัชรคีรีศรีชาตินะครับ นิสิตภาควิชาคณิตศาสตร์และวิทยาการคอมพิวเตอร์นะครับ ได้รับรางวัลครับเป็น หนึ่งร้อย เอ่อ Finalist of the the Fifth People Award Shine Your Path ของ เอ่อ สำนักข่าว The People นะครับ ในปี สองพันยี่สิบหก นี้นะครับซึ่งจริงๆ ถ้าหลายคนอาจจะได้ลองตามข่าวดูนะครับ ว่าน้องพัชรคีรีนะครับ เอ่อ ได้ทำแอปพลิเคชันตัวหนึ่งขึ้นมานะครับ ถ้าใครยังพอจำได้ในช่วง เอ่อ ปลายปีที่แล้วนะครับ ที่เกิดเหตุอุทกภัยที่ เอ่อ อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับ น้องก็ได้ทำแอป เอ่อ หาดใหญ่ต้องรอดนะครับ ซึ่งเป็นเหมือนแอปพลิเคชันที่ เอ่อดูเรื่องมีการแจ้งเรื่องการช่วยเหลือในในพื้นที่ต่างๆในหาดใหญ่เนาะ เดี๋ยววันนี้เราจะได้มาคุยในในรายละเอียดนะครับ ว่าในตอนนี้น้องพัชรคีรีก็อยู่ใน เอ่อ ห้องส่งกับ กับผมแล้วนะครับ ก็สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ก็จริงๆแล้วเนี่ยคือเพิ่งผมเพิ่งปกติเห็นอยู่ในข่าวตอนช่วงน้ำท่วมปีที่แล้วนะครับ
ครับ
วันนี้ผมนี่มีโอกาสเจอน้องตัวจริงๆ น้องก็เอ่อจริงๆเราเราเอ่อให้อาจารย์เรียกมีชื่อเล่นไหมหรือว่า
ชื่อกล้วยครับ
กล้วยน้องกล้วยเนาะนะครับ น้องกล้วยนะครับ ก็ตอนนี้ก็คืออยู่ชั้นปีที่สองภาควิชาคณิตศาสตร์และวิทยาการคอมพิวเตอร์นะครับ
ปีสองครับ ใช่ครับ
ทีนี้นะครับเอ่อตัวเหมือนอาจจะเล่าให้ท่านผู้ฟังก่อนว่าเหมือนเอ่อหนึ่งเอ่อ ไอ้ hundred finalist ของ The People นะครับ จริงๆมีอยู่หลากหลายสาขาเลย แล้วเหมือนตัวน้องเองเนี่ยได้เป็นหนึ่งในรายชื่อของบุคคลที่อยู่ในสาขาเทคโนโลยีเนาะ
ใช่ครับ
ซึ่งมันเกี่ยวกับเรื่องของแอปพลิเคชัน ทีนี้เดี๋ยว จริงๆเดี๋ยวอาจจะให้น้องลองเล่าเกี่ยวกับเรื่องของ แอปพลิเคชันหาดใหญ่ต้องรอดเนาะนะครับ ที่น้องได้พัฒนาขึ้นมานะครับ อาจารย์อยากจะทราบว่าตอนที่มันเกิดเหตุการณ์อุทกภัยครั้งใหญ่เนาะ เรามีคือเรามีแนวคิดยังไงหรือว่าเฮ้ยทำไมอยู่ดีเราคิดว่าเฮ้ยเราต้องทำแอปตัวนี้ขึ้นมาเพื่อจะช่วยนะครับลองเล่าให้อาจารย์ฟังกับท่านผู้ฟังฟังได้ไหมครับ
ครับ ได้ครับ คือตอนแรกเลยครับ เพื่อนผมแบบเรียนมอหาดใหญ่เยอะครับเพราะผมก็เป็นคนใต้ครับ แล้วทีเนี้ยตอนนั้นฝนยังไม่ได้ตกหนักมากครับแล้วก็เพื่อนบอกว่าเวลาจะออกไปหาของซื้อของมาตุนไว้ครับร้านจะปิดครับไอเดียแรกเลยจริงๆครับผมให้ร้านค้าแบบมาปักหมุดร้านของตัวเองไว้ครับว่ามีร้านอยู่ตรงไหนแล้วร้านเปิดไหมแล้วคนจะได้เข้าไปซื้อของที่ร้านค้าได้ง่ายสะดวกขึ้นแล้วก็รู้ว่าร้านไหนเปิดบ้างครับ
อ๋อ ครับ
แล้วทีนี้ครับอีกวันหนึ่งอะฝนมันตกหนักจนแบบท่วมสูงเลยครับ เลยแบบดัดแปลงจากที่ให้ร้านค้ามาปักหมุดกลายเป็นให้แบบประชาชนที่ประสบภัยครับมาปักหมุดว่าตัวเองอยู่ตำแหน่งตรงไหนแล้วก็กำลังเดือดร้อนอะไรบ้างครับ
ครับ
ครับประมาณนี้ครับ
ซึ่งจริงๆคือเหมือนว่าจริงเราจริงเราเป็นคนจังหวัดไหนนะ
พัทลุงครับ
อ๋อคนพัทลุงใกล้ๆเนาะสงขลาพัทลุงติดกันนะครับแล้วก็เราแต่เรามาเรียนกรุงเทพแต่เพื่อนเรามาที่มอที่หาดใหญ่แทน
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อก็คือเกิดจากว่าโอเคได้ก็คือเหมือน insight เนาะเพราะบางทีเราฟัง
ใช่ครับ
เราฟังในข่าวในในในโทรทัศน์หรือในตามแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆก็อาจจะไม่เร็วเท่าเอ่อคนในพื้นที่ตอนนั้นเนี่ยเอ่อ direct message มาว่าเฮ้ยเกิดเหตุการณ์อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับทีเนี้ยคือในปัจจุบันเราก็จะมีแอปพลิเคชันหลากหลายเนาะที่เอ่ออันนี้เราเราใช้เราพออธิบายแบบคร่าวๆได้ไหมว่าไอ้ตัวแอปพลิเคชันตัวเนี้ยมันเราเราทำใช้เวลานานไหมหรือว่ามันเป็น
ใช่ครับ
เอ่อเป็นสิ่งที่เราสมมติในในปัจจุบันเนาะถ้าเราเรียนสายคอมเราเป็นคอมสายคอมพิวเตอร์เนาะเพราะว่าเอ่อมันทำกันเป็นปกติอยู่แล้วหรือว่ามันเป็นอะไรที่เราสามารถที่ดัดแปลงได้
ก็ที่จริงครับตัวนี้ไม่ได้ทำนานมากครับ
ครับ
ขึ้น Prototype ประมาณสามชั่วโมงครับแล้วก็หลังจากนั้นพอใช้จริงมี user มากขึ้นค่อยไป scale up product ตัวนี้ขึ้นไปอีกครับ แต่จริงๆก็เดี๋ยวนี้ครับพวก สายคอมพิวเตอร์ครับก็จะมี เอ ไอ ช่วยขึ้นแบบระบบ Front End ก็คือหน้าบ้านให้อะครับ
ครับ
แล้วเราค่อยไปคิด logic หลังบ้านเองอะไรประมาณนี้ครับก็ลดเวลาได้เยอะเลยครับ
ครับ ซึ่งนี้เราเหมือนเราก็คือพิมพ์เป็นเอ่อเป็น command เป็นภาษาเป็นเป็นคอมขึ้นมาให้มันสร้างในตัวแอปพลิเคชันตรงนี้ขึ้นมา
ใช่ครับ ครับ
อ๋อซึ่งจริงๆแล้วในตอนเรา เราอันนี้คือเราเรียนรู้ด้วยตัวเองด้วยไหมหรือว่าจริงๆคือมันก็ได้ทักษะมาจากที่เราเรียนด้วย
ก็ทั้งสองครับแต่ตอนนี้ผมยังปีสองยังไม่ได้เรียนลึกอะไรขนาดนั้นส่วนมากก็แบบเรียนแบบด้านนอกเอาด้วยครับ
อืมซึ่งจริงๆคือเราก็คือมีความสนใจอยู่แล้ว
ใช่ครับ
คืออยากจะทำด้านนี้จริงๆคือถ้าเข้ามาในคณะวิทยาศาสตร์ที่จริงๆคือต้องบอกท่านผู้ฟังก่อนนะครับว่าจริงๆเนี่ยแม้ว่าเอ่อจะชื่อเอ่อภาคเอ่อภาควิชาคณิตศาสตร์และวิทยาการคอมพิวเตอร์แต่ที่ที่ภาค เอ่อคณิตศาสตร์เนี่ยคือเขาก็จะแบ่งเป็นศาสตร์เป็นเป็นสองกลุ่มนะคือคณิตศาสตร์กับวิทยาการคอมพิวเตอร์
ใช่ครับ
นะครับซึ่งอ่ะหลักสูตรแยกกันชัดเจนนะครับก็คือถ้าเด็กถ้าเราเรียกติดปากเด็ก
ครับ
math ก็เขาก็จะเรียนแบบ pure pure math apply math ไปถ้าเป็นนิสิตที่เราเรียนวิทยาการคอมพิวเตอร์หน่อยหรือ computer science นะครับก็จะมีหลักสูตร เหมือนกันอีกอีกหลักสูตรหนึ่งแยกไป
ครับ
นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยบางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยแบบ เออทำไมมาอยู่กับคณะวิทย์เนาะจริงๆเพราะว่า ข้างหลังเบื้องหลังเนาะไม่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแบบภาษาต่างๆ ภาษาทางคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็อะไรต่างๆเนี่ยมันมีเหมือนทั้งเรื่องของตรรกะ แล้วก็คณิตศาสตร์ที่เข้ามาเกี่ยวข้องมันจะทำให้แบบอยู่ในคณะวิทย์นะครับแล้วนี้เราตอนที่เราเอ่อเลือกเข้ามาเนี่ยคือเราสนใจในตัวแบบ
ครับ
computer science เลยถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับ ก็เคยสอบโอลิมปิกคอมพิวเตอร์ครับ
อ่าก็จริงๆคือแบบก็คือทำทางด้านนี้อยู่แล้วแล้วก็จะต่อยอดไปเรื่อยๆทีนี้กลับมาที่ตัวแอปพลิเคชันเนาะจริงอยากจะรู้ว่าเอ้ยจากตอนแรกที่แบบเออมันใช้กันแบบแค่ร้านค้าแล้วมันก็กระจายขึ้นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเรามันมันมันเกิดเราเรารู้ไหมว่าเอ้ยแบบมัน
ครับ ใช่ครับ ครับ
user มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆหรือว่ามันมันมัน
รู้ ๆ ครับ
มันมันมันมีจุดตรงไหนที่แบบเฮ้ยจากแบบรู้กันไม่ไม่เยอะแล้วมันมันแพร่กันแบบรู้กันทั่วเนี่ยเราเรามันมีเราตอนนั้นเรามันลงในช่องทางไหนหรือว่าเราก็บอกมันเกิดจากการบอกต่อขึ้นไปเรื่อย
มันเริ่มจาก เพราะตอนแรกผม ช ทำให้เพื่อนใช้ครับ
ๆครับ
เพื่อนก็เลยแชร์ต่อกันไปเรื่อย ๆ ครับ พอแชร์ต่อหน่อย เพื่อนผมก็เรียนในหาดใหญ่อยู่แล้วครับ ก็มีแบบคนที่รู้จักบริเวณนั้นเยอะครับ แล้วเหมือนมีเพจ Drama Addict ด้วยครับ
อ่าครับ
ไปแชร์ต่อให้ครับ
ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นก็มีแบบคนดังแชร์ต่อไปเรื่อย ๆ เลยครับ เลยมีคนใช้มากขึ้นครับ
ครับซึ่งเอ่อเราพอบอกได้ไหมว่าพอแบบเอ่อตอนที่ช่วงนั้นน่ะมี user สักประมาณกี่ user ที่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 เข้ามาใช้ไอแอปพลิเคชันของเรา
ถ้าคนที่มาปักหมุดประมาณ หมื่นสี่พัน คนครับแต่คนที่
ก็ถือ
user ที่เข้ามาใช้อะครับ มีการใช้สูงสุด หนึ่งล้าน ครั้งนะครับใน หนึ่ง วัน
ซึ่งก็ถือว่าคือเรียกว่าแบบเอ่อเยอะมากนะถ้าเราดูในมุมในมุมมองของแบบเรื่องของการใช้แอปพลิเคชันเนาะนะครับทีนี้เอ่อพอเป็นแพลตฟอร์มตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยเราเราคือบอกก็คือก็คือ
ใช่ครับ
report ว่าโอเคมีตรงไหนบ้างที่เราแบบมีขอความช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ครับ
แล้วเอ่อหลังจากนั้นเนี่ยอยากจะรู้ว่าเหมือนแบบว่าพอหลังจากเหตุการณ์ตอนนี้ปุ๊บอะคือคนก็เริ่มมีติดต่อเข้ามาคือตอนนี้คือมีใครมาติดต่อเรื่องแบบให้เกี่ยวกับเรื่องแอปพลิเคชันนี้เราไปสัมภาษณ์สำนักข่าวไหนไว้บ้างไหมครับ
อือ มีไปของช่อง เจ็ด อะครับ
อ่ะครับ
ครับ แล้วก็มีอีกหลายที่เลยครับ จำไม่ค่อยได้ครับ
ครับ
ครับ ก็มีคนติดต่อเข้ามาแบบให้ทำแอปพลิเคชัน หรือเว็บไซต์เกี่ยวกับพวกนี้เยอะอยู่เหมือนกันครับ
ครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยคือเอ่อเรา คิดว่าเหมือนตัวจากจุดเริ่มต้นเนี้ยเราถ้าในเพราะว่าตอนการเรียนตอนนี้เราอยู่ปีที่สองเนาะก็มีเหลือเหลือสองปีหลักสูตรสี่ปี
ครับ
เราอยากจะพัฒนาแอปพลิเคชันตัวนี้ต่อไหมในในเชิงว่าโอเคเอามาแบบเอ่อหลังจากเอ่อมีใช้ผ่านการใช้มาระยะหนึ่งแล้วเราอยากพัฒนาต่อเป็นแบบไหนไหมแล้วก็เอ่อจะพัฒนาเป็นแบบเหมือนเป็นโปรเจกต์เหมือนมันต้องมี senior project เนาะต้องแบบจะทำตัวนี้ต่อไหมหรือว่าเรามีอยากจะทำอย่างอื่นด้วย
ใช่ครับ คิดว่า Senior Project น่าจะเอาตัวนี้ไปพัฒนาต่อครับ
ครับ
ในอนาคตก็อยากทำให้แบบใช้ได้ทั่วประเทศอะครับ แล้วก็อยากได้ข้อมูลของแบบ ไอ้สำนัก ง น้ำอะครับ เพื่อเอามาวิเคราะห์ว่าแบบตอนนี้ระดับน้ำอยู่ประมาณไหนแล้ว ประชาชนจะได้รู้ก่อนอะครับว่า มันมีโอกาสเสี่ยงที่แบบน้ำจะท่วม จะได้อพยพทัน ได้ถอดบทเรียนจากเหตุการณ์ครั้งนี้ครับ
ครับซึ่งจะเห็นได้ว่านะครับจริงๆแล้วเนี่ยคือเอ่อในในโลกปัจจุบันนะครับมันจะมีเหมือนเทคเทคโนโลยีเนาะทั้งแบบเมื่อกี้น้องเขาพูดเรื่องเรื่องของแบบการทำใช้ computer science มีเรื่องของมี เอ ไอ เข้ามาช่วยในการที่จะช่วยในการทำให้ทุกอย่างมันเร็วมากขึ้นแต่จริงๆแล้วเนี่ยเอ่อสิ่งที่มันขาดขาดไม่ได้จริงๆคือไอเดียที่เริ่มแรกเลยที่เราจะทำเนาะว่าเราจะอยากจะทำอันเนี้ยนะครับซึ่งซึ่งจริงๆเนี้ยตรงเนี้ยมันบางทีเนี่ย เอ ไอ ก็ไปแทนไม่ได้
ครับ
นะครับนี่คือไอเดียอย่างเรื่องของว่าเอ้ยเราเกิดปัญหาตรงนี้ขึ้นมานะครับเราจะใช้วิธีไหนในการแก้ปัญหาเนาะนะครับจากไอ้แอปหาดใหญ่ต้องรอดตรงนี้ครับเอ่อที่เรา develop มาตรงนี้มันเหมือนแบบมี feedback กันไหมว่าเออแบบตอนจากตอนแรกๆที่โอเคเราทำปักหมุดร้านค้านะครับแล้วก็โอเคเริ่มขยายผลมาว่าโอเคขอเอ่อเป็นปักหมุดให้แบบอันไหนต้องการการการช่วยเหลือจากตอนตอนนี้ที่เรา develop มาเนี่ยมันเอ่อตอนแรกๆมันก็คิดว่าพอแอปพลิเคชันมัน launch ขึ้นมาเนี่ยมันก็อาจจะมีปัญหาเนาะนะครับเอ่อมันในช่วงแรกมันมีปัญหาอะไรบ้างไหมครับหรือว่าที่เราต้องเออแก้ปัญหา
ครับ ช่วงแรกเลยครับ ก็จะมีเรื่องหลังบ้านอะครับ แบบ
ครับ
บางทีคนปักหมุดแล้ว Data ไม่ส่งไปแบบหลังบ้าน อะไรแบบนี้ ก็ปรับแก้นะครับ แต่ตอนนั้น
อืม
user ยังไม่ได้เยอะครับ แต่ช่วงที่ user เยอะมากแล้วก็มีอาจารย์ของภาควิชาครับ แล้วก็รุ่นพี่เข้ามาช่วย develop ด้วยครับ
อืมพอ user เยอะเราต้องแบบใช้ไอ้เหมือนแบบว่าเหมือนไอ้ data เนาะกับเหมือนกับอาจารย์ก็ไม่อยู่สายคอมด้วยอาจจะต้องใช้เหมือนพวกพวกแบบให้เข้ามาวิเคราะห์อย่างเงี้ยใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
อ่าซึ่งจริงๆตอนแรกคือเราทำด้วยคอมตัวเอง
ใช่ครับ ทำคนเดียวก่อนเลยครับ หลังจากนั้นก็มีอาจารย์เข้ามาช่วยครับ
อ่าซึ่งอาจจะใช้แบบเหมือนแบบเป็นเป็นเป็นเซิร์ฟเวอร์แบบที่มันใหญ่ขึ้นอย่างงี้ไหมครับ
ครับ
ทีนี้พอพอเหมือนว่าอาจารย์อาจารย์กับเพื่อนเข้ามาช่วยเนี่ยคือมันก็เลยทำให้แบบเหมือนแพลตฟอร์มก็ใหญ่ขึ้นรองรับเอ่อ user ได้มากขึ้น
ครับ
อ่าครับ ทีนี้พอเมื่อกี้มาพูดเราว่าถ้าสมมติเราขยาย scale scale ใหญ่ขึ้นเนาะในระดับประเทศเนาะจริงๆคือยังพอมีเวลามีเวลาอยู่ในการพัฒนาเนาะ
ใช่ครับ
ครับเอ่ออาจารย์อยากจะอยากจะทราบว่าเหมือนว่าเนี่ยพอเรานี่ครึ่งเหมือนอาจจะเป็นใกล้ครึ่งทางของของการเรียนปตรีเนาะเอ่อเราในอนาคตเราวาดภาพไว้เป็นยังไงบ้างเหมือนว่าโอเคหลังจากจบไปแล้วเราอยากจะประกอบเราจะเป็นเอ่อ computer scientist เป็นโปรแกรมเมอร์หรืออย่างเงี้ยหรือว่าเป็น application developer ประมาณนี้ไหมครับ
ครับ ก็อยากทำสตาร์ตอัปอยู่นะครับ
สตาร์ทอัพครับ
ใช่ครับ ก็มีไอเดียที่คิดว่าอยากลองทำหลาย ๆ อย่างครับ แล้วช่วงระหว่างเรียนตอนนี้ก็ทำเหมือนเป็น Software House ไว้ด้วยครับ
อืมครับ ซึ่งจริงๆแล้วในในรุ่นเราตอนนี้เราเราถ้าในชั้นปีตอนนี้เรามีสักประมาณสักกี่คนครับ
ที่
จริงๆเอ่อที่เหมือนว่าเออโอเคเหมือนในในชั้นปีเราด้านคอมเนี่ย
สนใจด้านเนี้ยครับ
มี
อ๋อ มีประมาณ แปดสิบ คนครับ
แปดสิบคนเพราะ
ใช่ครับ
เพราะจริงๆเนี่ยเอ่อตอนนี้เหมือนถ้าสมัยก่อนนะว่าเหมือนว่าอาจจะเอ่อคอมพิวเตอร์มีมีประมาณถ้าสมัยอาจารย์ปตรีก็สักประมาณหกไม่ได้ประมาณห้าสิบหกสิบคนแล้วนี่ก็เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเพราะว่าในปัจจุบันเราก็รู้ว่าเอ่อเรื่องของเอ่อคอมพิวเตอร์เรื่องของ
ครับ
เอ ไอ อย่างเงี้ยนะครับก็คือเอ่อกำลังได้รับความนิยมนะครับแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยคือเอ่อ
ครับ
computer science ที่จุฬาก็คือแบบจริงๆคือเรียกว่าแข็งมากนะครับว่าแบบแบบเฮ้ยแบบด้วยตัววิชาเราเรา
ครับ
<laughs> เราเป็นไงบ้างแบบเรียนเรียนเรียนที่ผ่านมาแล้วสองปีเนี่ยเราเราเรียนเป็นไงบ้างครับ
ก็ถ้าวิชาคอมพิวเตอร์ก็ได้ครับ แต่วิชาพื้นฐานของคณะวิทย์ก็ <chuckles> ไม่ ไม่ค่อยดีเท่าไรครับ
ก็จะเป็นจะเป็นประมาณนี้ครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ยคณะวิทย์เราปีหนึ่งเนาะตอนถ้าถ้าอยู่ตอนปีหนึ่งก็ต้องเรียนวิชาพื้นฐาน
ใช่ครับ
ครับแล้วอย่างสมมติผมตอนนั้นปตรีก็ผมก็ต้องเรียนเอ่อคอมป๊อกเนาะ computer programming นะครับก็ก็ยากอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าเพราะว่าด้วยตัวตัวตัวผมเองคือผมผมเอ่ออาจารย์เรียนอาจารย์ทางด้านชีวะเนาะนะครับก็จะไม่ค่อยชอบอะไรที่เป็นแบบคำนวณอะไรมากเท่าไหร่นะครับคอมพิวเตอร์ก็พอถูๆไถๆได้อยู่นี่ตอนแต่ตอนนั้นคืออาจารย์เรียนยังเป็นเป็นเป็น
ครับ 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 ครับ
C plus plus อ่ะคือมันก็ยังแบบงงมันก็ยังไม่เดี๋ยวนี้เขา
อ๋อ ตอนนี้เป็น Python แล้วครับ
Python ใช่ไหม
ใช่ครับ
นะครับจริงๆคือเหมือนเอ่อภาษาทางคอมพิวเตอร์เนาะที่เราเรียกว่าเหมือนภาษาภาษาโปรแกรมมันมันต้องมีเป็นภาษาคอมอ่ะ
ใช่ครับ Programming Language ครับ
เนาะ ครับก็คือจะมีแบบอย่างผมคือถ้าเป็นรุ่นก่อนก็จะมีพวกแบบ C plus plus เคยผมเคยเอออาจารย์เคยแตะแบบ Perl มานิดนึงแต่ก็งงงงอยู่
ครับ
นะครับอันนี้แต่ส่วนใหญ่ตอนนี้คือเป็น Python
ใช่ครับจะเป็น
ครับ
Python กับ Java ครับ
ครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเด็กสายชีวภาพเนี่ยที่เคยไปสอบถามมาเขาก็คือใช้ Python กันครับเอ่อเอาจริงเอ่อถ้าสมมติเอ่ออย่าง Python อย่างเงี้ยเราเราเราเรียนรู้ตั้งแต่ก่อนมาเรียนแล้วไหมถูกต้องไหมครับหรือว่า
ไม่
เราเพิ่ม
ไม่เหมือนกันครับ เพิ่งมาเริ่มตอนมหาลัยเหมือนกันครับ เพราะว่า
อ่า
ตอนโอลิมปิกเขาก็ใช้ภาษา C เหมือนกัน
ภาษา C ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
อ่าซึ่งจริงๆในปัจจุบันเนาะจะเห็นว่าแบบหลายหลายหลายๆโรงเรียนเขาก็เริ่มให้เด็กเรียนเอ่อ coding เรียน programming กันอาจจะเริ่มแบบภาษาง่ายๆก่อน
ครับ
ครับทีนี้มันต้องปรับตัวเยอะไหมแต่สมมติเราเรียนในโอลิมปิกเป็นภาษา C เนาะเรามามาเป็น Python เนี่ยมันมีทุกบอกว่า Python บางทีมันก็จะมีจุดที่มัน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 ง่ายกว่าแล้วไม่จุดที่มันอาจจะยากกว่าอันนี้เราเราเราคิดเห็นยังไงบ้างครับ
ผมรู้สึกมาเปลี่ยนแค่ syntax อะครับ แต่ logic อะไรก็คล้าย ๆ เดิม แล้วรู้สึกว่า Python เขียนง่ายกว่าด้วยครับ
อืมครับซึ่งอันนี้นะครับเป็นเป็นสิ่งที่บางทีพวกเอ่อพวกเอ่อนิสิตคอมเนี่ยจะมันจะถนัดแต่ผมเนี่ยนะไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่
ครับ
ครับแต่จริงๆทางด้านสายชีวภาพเองนะครับอย่างเอ่อถ้าเคยเคยทั้งผมอะปกติอาจารย์ก็คือทำเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อความสัมพันธ์ทางวิวัฒนาการเนาะก็คือเอาเอ่อลำดับ ดี เอ็น เอ มาดูซิว่าเอ้ยลำดับที่หนึ่งที่สองเนี่ยมีความเหมือนกันยังไงแล้วก็มาวิเคราะห์จะสร้างเป็นแบบเอ่อแผนผักแผนภูมิต้นไม้เนาะ
ครับ
เราอาจจะพอจำได้ลางๆนะครับเอ่อต้องบอกท่านผู้ฟังก่อนว่าจริงๆเนี่ยแม้ว่าผมจะต้องเรียนทางด้านชีวะเนาะนะครับแต่นะครับการวิเคราะห์ไอ้พวกเนี้ยนะครับเอ่อต้องใช้ command line หมดเลยนะครับใช้คอมใช้นั่งนั่งพิมพ์เป็นแบบอย่างของอาจารย์ก็จะใช้แบบเป็น
ครับ
Linux
อ๋อ ครับ
Command
ครับ
ซึ่งแบบโอเคกว่าจะจะรู้คือถ้าถ้าเราเป็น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  user ผมผมผมจะเน้นว่าผมเป็น user มากกว่าก็คือแบบว่าผมก็ใช้ใช้ตามที่เขานั่นไปแต่ถ้าเป็นเรียนทางเอ่อคอมพิวเตอร์เนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นอาจจะเป็น developer ก็ได้
ครับ
เป็นเหมือนเขียนเขียนขึ้นมาเลยก็ได้ซึ่งผมผมผมอาจารย์ก็จะหยุดไว้ที่ที่เป็น
ใช่ครับ
user พอแต่ถ้าทางน้องกล้วยเนาะก็คือถ้าเราเรียนคอมเนี่ยก็จะเรียนทางพวกนี้
ครับ ใช่ครับ
อ่าทีนี้เนี่ยเมื่อกี้เราบอกว่าวิชาพื้นฐานเอ่ออาจจะมีเอ่อมีมีความยากนิดนึงเพราะจริงๆเราต้องเอาไปต่อยอดเนาะแต่ในในคอมเองอันนี้ครับเอ่อส่วนใหญ่เราได้ดูไหมว่าเอ้ยมันเราได้เรียนคอมตั้งแต่ปีหนึ่งหรือไหมหรือว่า
ใช่ครับ เรียนเป็นวิชา Programming ครับ
ครับ
ครับ ก็คล้าย ๆ วิชา คอมป๊อกของสาขาอื่นอะครับ แต่ของภาคคอมจะเป็นชื่อ Programming เรียน สี่ หน่วยกิต ใช้ Python เขียนครับ
ก็คือเข้มข้นกว่าภาคอื่นก็คือเราไม่ต้องเรียนเป็นวิชาชื่อ
ใช่ครับ
Computer Programming เนาะแต่เราเป็นเป็น
ใช่ครับ
programming เลยซึ่งเป็นสี่หน่วยกิต
ใช่ครับ ครับ
นะครับก็จริงก็อะไรนะก็คือตั้งแต่ปีหนึ่งเลย
ใช่ครับ
แล้วก็พอมาปีสองก็จะเป็นเจาะวิชาเฉพาะมากขึ้น
ครับ
ทีนี้เอ่อมีเหมือนที่เคยเห็นหลักสูตรมาเขาก็จะมีพวกแบบการเรียนแบบพวกแบบฐานข้อมูล Database พวกเอ่อ Machine Learning นี่ด้วยด้วยถูกต้องไหมครับ
มีครับ
อ่ามันเป็นบังคับไหมหรือว่าเป็นวิชาเลือก
ถ้า Database บังคับครับ ถ้า Machine Learning เป็นวิชาเลือกครับ
อ่าก็คือขึ้นอยู่กับว่าใครถนัดทางด้านไหน
ใช่ครับ
แต่ทีนี้สมมติว่าถ้าเราอ่าถ้าสมมติเราอยากจะแบบเนี่ยอย่างแอปพลิเคชันหาดใหญ่ต้องรอดอย่างเงี้ยเอ่อมันมันแทรกการทำพวกเนี้ยมันมันถ้าสมมติจะพัฒนาต่อไปเนาะมันแทรกอยู่ในรายวิชาพวกนี้ในที่เราเรียนด้วยไหม
ก็อยู่หลายวิชาเลยครับ
ครับ
ก็ Database ก็ได้ใช้ Software Engineering ก็ได้ใช้ System Analysis ก็ได้ใช้ คือเกือบทุกวิชาที่เรียนได้ใช้หมดเลยครับ
อืมแสดงว่าอันนี้คือสมมติว่าถ้าสมมติว่าเราอยากจะต่อยอดไอ้ตัวแอปพลิเคชันของเราเนี่ยเราก็สามารถใช้ความรู้ที่เราได้เรียนนะครับก็เอามาเสริมขึ้นได้นะครับ
ใช่ครับ
อ่านี่เราเหลืออีกสองปีเนาะ
ครับ
ใช่ไหมก็อ่าจริงก็ไม่แป๊บแป๊บเดียวเนาะนะครับแต่ถ้าสมมติถ้าเราเริ่มเอ่อโปรโปรเจกต์ตั้งแต่แรกๆตรงเนี้ยน่าจะพัฒนาต่อนั้นสุดท้ายเนี่ยตัวตัวโปรเจกต์อาจจะได้มีเป็นแบบแอปพลิเคชันที่ค่อนข้างที่สมบูรณ์มากขึ้นจากจากที่ตอนแรกเนาะนะครับทีนี้เอ่ออาจารย์อยากจะถามว่าเนี่ยหลังจากที่เราเราเอ่อปลายปีที่แล้วเราทำแอปตัวนี้ขึ้นมากับในตอนนี้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันมีเอ่อชีวิตเปลี่ยนบ้างไหมนะครับเพราะว่าหลักเริ่มแบบโอเคเราเป็นแค่นิสิตเอ่อปีที่สองอยู่ชีวเอ่ออยู่ชีวะเอ้ยอยู่วิทยาศาสตร์จุฬา
ใช่ครับ ครับ ครับ
นะครับกับพอมีแบบเจอมีดังขึ้นในโลกโซเชียลแล้วเนี่ยนะครับกับในปัจจุบันเนี่ยเรารู้สึกเปลี่ยนไปบ้างไหมหรือว่า
ครับ รู้สึกเปลี่ยนไปเยอะมากเลยครับ
ครับ
ก็ได้ connection มาเยอะ แล้วก็แบบมีคนเข้ามาจ้างทำงานซอฟต์แวร์ อะไรพวกนี้เยอะครับ ก็ได้หารายได้เสริมระหว่างเรียนไปด้วยครับ
อืมซึ่งจริงๆอ่าเด็กเด็กคอมจริงเพื่อนๆเราเด็กคอมก็จริงอาจารย์เคยรู้จักพวกเด็กๆเนาะเขาก็ไปทำรับจ็อบเสริมกันค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
ใช่ครับเยอะครับ
ครับก็ถือว่าเป็นรายได้ระหว่างเรียนเหมือนแบบบางทีเอ่ออย่างทางชีวะเนี่ยก็มีพวกเอ่อเด็กๆที่ไปเขาไปไปสอนพิเศษอะไรกันเนาะคือเราก็ทำมา
ใช่ครับ
develop เก็บเป็นผลงานเรื่อยๆ
ใช่ครับ
ครับซึ่งถือว่าเป็นเป็นอีกช่องทางนึงที่ทำให้เอ่อระหว่างเรียนเราอะเอ่อเราได้ฝึกฝนประสบการณ์แล้วก็ได้เอ่อเอ่อเงินเล็กๆน้อยๆมาสามารถที่จะเป็นค่าขนมได้
ครับ
นะครับ ทีนี้เอ่ออยากรู้ว่าอะไรเป็นถ้าเราจริงๆเนี่ยสมมติเขาอาจจะมีพูดว่าโอเค ในเรียนทำ programming เนี่ยจริงมีวิศวะคอมเนอะทำไมตอนนั้นเราเราเลือกเราเราเลือกเพราะจริงโอลิมปิกคอมอ่ะส่วนใหญ่เด็กก็จะอาจจะเป็นอาจจะเลือกเป็นอยู่ computer science ที่วิทยาแล้วก็ไปอยู่ที่วิศวะคอมพิวเตอร์อย่างเงี้ยมันอยากรู้ว่าเออทำไมเราถึงเลือกเอ่อวิทยาศาสตร์เนาะหรือว่ามันมีความแตกต่างยังไงถ้าเราเราเรียนวิทยาศาสตร์ภาษาวิทยาศาสตร์เลยนะครับ computer science กับเอ่อ computer engineering เนาะไปวิศวะมันเหมือนกันหรือแตกต่างกันยังไง
ครับ คิดว่าน่าจะมีความแตกต่างอยู่ครับ แต่ผมไม่ได้รู้หลักสูตรของวิศวกรรมคอมพิวเตอร์เยอะขนาดนั้นครับ ก็เลยไม่พูดไม่ได้นะครับ
ครับ
เพราะว่าไม่ได้เข้าใจของเขาเหมือนกัน แต่ที่มาสาขาเนี้ยครับ เพราะว่าแบบคิดว่าวิศวะน่าจะเรียนฮาร์ดแวร์เยอะกว่าครับ ก็เลยหนีมาอันนี้
อ่า
<chuckles>
ครับก็คือเหมือนว่าเราอยู่ในส่วนของซอฟต์แวร์
ใช่ครับ
ซะส่วนใหญ่เนาะก็คือถ้าเป็นวิศวะก็อาจจะคิดว่าเป็นส่วนของฮาร์ดแวร์ส่วนเหมือนซอฟต์แวร์ที่เราต้องแบบเขียนโปรแกรมเขียนแบบมีโมเดลต่างๆที่แบบใช้ในการที่จะวิเคราะห์อย่างเงี้ยก็คือส่วนใหญ่ก็จะมาอยู่ที่ computer science
ครับ ใช่ครับ
ครับทีนี้เอ่อเราในในปัจจุบันตอนเนี้ยเราเราคิดว่าเอ่อคอมพิวเตอร์หรือว่าเทคโนโลยีอย่างพวก เอ ไอ เนี่ยมันมีความสำเราว่าในอนาคตมันเป็นเทรนด์เลยเนาะเราคิดว่าเอ่อที่เราเรียนมาเนี่ยเราว่าในอนาคตเนี่ยสมมติถ้าคนเราคิดว่าในอนาคตจะเป็นยังไงเป็นเทรนด์มันจะมีคนใช้มากขึ้นไหมครับ
ใช่ครับ ผมคิดว่าน่าจะมีคนใช้มากขึ้นเรื่อย ๆ ครับ ก็แต่ที่เขาพูดกันว่าแบบ เอ ไอ จะมาแย่งงานนะครับ
อืม
ก็อนาคตผมก็บอกไม่ได้เหมือนกันครับ แต่ผมว่าถ้าเป็น Developer ก็ใช้ เอ ไอ มาช่วยงานมากกว่าครับ เพราะว่ามันจะลดเวลาที่เราทำงานได้เยอะเลยอะครับ
ครับก็คือ เอ ไอ เนี่ยมาช่วยเราลดเวลาแต่จริงๆแล้วสิ่งที่สำคัญสุดคือการที่คนเราพิมพ์ prompt เข้าไปเนาะแล้วว่าว่าเออจะพิมพ์แบบไหนให้ เอ ไอ มันทำทำงานให้ได้มีประสิทธิภาพก็ต้องยังต้องใช้คนอยู่
ใช่ครับผมว่ายังไงความรู้พื้นฐานก็สำคัญที่สุดครับ
อ่าเยี่ยมเลยนะครับทีนี้คำถามสุดท้ายแล้วเรามีเวลาจำกัดเนาะเราอยากสมมติถ้ามีน้องๆนักเรียนม.ปลายที่ฟังรายการนี้อยู่เนี่ยเราเชิญเรามีความสนใจที่อยากจะมาศึกษาเราช่วยเหมือนว่าเชิญชวนให้น้องๆมาสมัครหรืออย่างนี้ได้ไหมครับ
ครับ ก็ถ้าน้อง ๆ คนไหนที่มีความสนใจด้านคอมพิวเตอร์ครับ ก็ลองเข้ามาเรียนที่ Computer Science จุฬานะครับ ถ้าพื้นฐานการเขียนโปรแกรมยังไม่มีก็มาเริ่มฝึกกันได้ครับ ไม่ หลักสูตรมันไม่ได้ยากขนาดนั้นนะครับ
อ่าครับก็จริงๆก็ทางทาง คณะวิทยาศาสตร์จุฬานะครับก็มี computer science ที่จริงๆคือสามารถผลิต ทั้งตัวเนี่ยเป็นความภาคภูมิใจของคณะแล้วก็จริงนอกจากน้องน้อง กล้วยนะครับก็ยังมีจริงๆคือนิสิตอีกเพื่อนๆในรุ่นเนี่ยก็คือเป็น ในอนาคตเป็นพลังที่จะทำให้ประเทศชาติเนี่ยพัฒนาต่อไปในอนาคตเนาะ
ครับ
นะครับก็จริงก็ต้องขอบคุณน้องเอ่อน้องกล้วยนะครับพัชรคีพัชรคีรีศรีชาติมากๆเลยนะครับจากภาควิชาคณิตศาสตร์และวิทยาการคอมพิวเตอร์เนาะชั้นปีที่สองนะครับป.
ครับ ครับ
ตรีนะครับที่มาร่วมพูดคุยกันในวันนี้เนาะเพราะจริงๆคือน้องได้เอ่อ หนึ่งร้อย finalist of the fifth The People Award สองเอ่อ สองพันยี่สิบหก นะครับก็คือเป็นรางวัลที่สื่อออนไลน์อย่าง The People เนี่ยก็เสนอว่าเอ้ยคัดว่าบุคคลหนึ่งร้อยคนที่ มี บทบาทเปลี่ยนแปลงสังคมซึ่งน้องพัชรคีรีน้องกล้วยเนี่ยเราก็เป็นหนึ่งในนั้นเนาะจริงคณะวิทยาศาสตร์นอกจากน้องพัชรคีรีเนี่ยที่ที่อยู่ในหนึ่งร้อยชื่อเนี่ยก็ยังมีศาสตราจารย์ดรสันติภัยหลบลี้จากภาคธรณีเนาะที่อยู่ใน list เหมือนกันแต่คืออยู่คนละเหมือนคนละหมวดเนาะเหมือนน้องจะอยู่เทคโนโลยีแต่อาจารย์สันติจะอยู่ในส่วนหมวดของสิ่งแวดล้อมนะครับก็ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณน้องกล้วยมากๆเลยที่มาให้ความรู้เราวันนี้แล้วก็จริงๆก็ยินดี
ครับ ครับ
อีกครั้งหนึ่งนะครับที่ได้รับการคัดเลือกนะครับก็จริงๆเขาบอกว่ารอลุ้นเนาะว่า
ใช่ครับ
เอ่อเพราะจากหนึ่งร้อยคนเนี่ยจะคัดเหลือสิบคน
ครับ
นะครับก็เหมือนเขาจะบอกว่าจะจัดขึ้น ห้ามีนานะครับก็อีกประมาณหนึ่งเดือนนะครับก็จะรู้ว่าเราจะอยู่เราก็เหลือสิบคนเราก็เป็นกำลังใจให้นะครับว่าอยู่ในสิบคนนะครับจากร้อยหรือสิบคนนะครับก็วันนี้นะครับรายการทันโลกวิทยาศาสตร์นะครับก็หมดเวลาลงอีกแล้วนะครับก็ยังไงก็สามารถติดตามนะครับข่าววิทยาศาสตร์นะครับหรือเทคโนโลยีต่างๆนะครับหรือไม่ก็นวัตกรรมจากคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้นะครับวันนี้ผมนะครับแล้วก็น้องกล้วยนะครับก็ขอลาท่านผู้ฟังไปก่อนก็สวัสดีครับ
ครับ ครับขอบคุณครับ